สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรา พาท่านผู้ชมมาที่ปราสาททนงนะคะ ปราสาททนงด้านหลังของ yasothara นี้ถือว่าเป็นปราสาททนงตั้งอยู่บนที่ตำบลปราสาทอำเภอ ตำบลปราสาททนงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ซึ่งด้านหลังนะคะของ yasothara นี้ถือว่าเป็น โอเคโอเคเดี๋ยวขอเวียนก่อนได้ไหมเดี๋ยวเราค่อยมาไอ trekking ร่วมกัน นะคะแล้วก็จะเป็นบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังนี้ก็จะเป็นปราสาทนะคะแล้วก็ด้านหน้านี้เขาว่าเป็นพระพลานะคะเป็นพระพลาที่ มีความสำคัญกับปราสาทแห่งนี้มากนะคะแต่โดยคตินะคะหรือทัศนะของ yasothara เนี่ยนะคะอาจจะเป็นการจำลองโลกและจักรวาลทั้ง4ทิศก่อนที่เราจะเข้าไปหาเทพเจ้านะคะหรือก่อนที่จะขึ้นไปหาเทพเจ้านั้นนะคะจึงจำเป็นที่จะต้องขึ้นมาด้านบนข้างหน้าก็คือตรงนั้นนะคะที่เป็นด้านหน้าข้างหน้าของปราสาทนี่น่าจะเป็นทางสัญจรของผู้คนหรือกลุ่มชนในเมื่อ 800-900 ปีนะคะหรือ 1,000 ปีมาแล้วนะคะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะจำลองเหตุการณ์มาว่าทำไม yasothara จึงตั้งมาแบบนี้เพราะตรงนี้นะคะจะเป็นในลักษณะ ของจักรวาลนะคะก่อนที่เราจะไปหาเทพเจ้าอยู่ด้านหน้านั้นนะคะ ฉะนั้นเรามาดูตรงนี้ก็จะเป็นเสา เรียงกันเนี่ยด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ เป็นต้น นี่นะคะ เนี่ย ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ สวยงามสวยงามมากนะคะ สวยงามมากแล้วก็เราก็จะขึ้นไปข้างบนทีนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนเลยจะเป็นขึ้นไปถึง3บันไดนะเป็นข้างบนเสร็จแล้วเราก็จะเดินขึ้นมา ค่ะเมื่อเราเดินขึ้นมาในจุดตรงนี้ค่ะ ด้านหน้าเนี่ยของเราเนี่ยก็จะเป็น บันไดลงไปอีกนะคะก็จะเป็นในรูปของ จักรวาลสี่ทิศเนี่ย นะคะเราก็จะลงไปแล้วก็ตรงนี้น่าจะมีน้ำน่าจะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือน่าจะเป็นสถานที่ที่สำหรับ ให้ลงมาส่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ ลงมาส่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่แถบนี้เสร็จแล้วก็น่าจะขึ้นไป บันได นะคะบันไดด้านหลังของเราแล้วก็เพื่อที่จะไปสักการะบูชาแด่เทพเจ้าข้างบนก็คือองค์พระศิวะนั่นเองก่อนที่จะถึงนครของเทพเจ้านั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องทำการชะล้างตนเองให้มีความบริสุทธิ์ทั้งร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณเป็นการ ล้างให้ร่างกายของตัวเองสะอาดบริสุทธิ์หมดจดแล้วก็จิตวิญญาณด้วยนะคะเพื่อที่จะไปเข้าเฝ้าแด่เทพเจ้าอันสูงสุดในคติศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเองนะคะฉะนั้นที่นี่จึงเป็นสถานที่ที่น่าสนใจแล้วก็น่าทำการศึกษา มากนะคะของปราสาททนงซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีตำนานเรื่องเล่ามีความเป็นมา มากมายนะคะแม้แต่ผู้คนที่เข้ามา นะคะก็บอกว่าก็ได้ขุดได้โครงกระดูกนะในที่ตรงนี้ ด้วยฉะนั้น จากการที่ ข้อค้นพบนะคะแล้วก็ความสำคัญที่เกิดขึ้นกับปราสาทนั้นนะคะในอดีตมาแล้วเราไม่อาจที่จะรู้ได้ว่าที่ตรงนี้สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เป็นคติของศาสนาพราหมณ์ฮินดูทั้งสิ้นนะคะที่สร้างถวายต่อองค์เทพเจ้าแต่สิ่งที่เราได้รับรู้นั่นก็คือว่าปราสาททนงนะคะเป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรมแล้วก็เป็นมรดกภูมิปัญญาของบรรพบุรุษแล้วก็สถานที่ตรงนี้กลายเป็นปากท้องให้กับชุมชนกลายเป็นชื่อเสียงแล้วก็กลายเป็นมีงานประจำปีที่เกิดขึ้นกับองค์ปราสาทเนี่ยเกิดขึ้นทุกปีที่มีการส่วนร่วมของชุมชนทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยการท่องเที่ยวและการกีฬาตลอดจนถึง มหาวิทยาลัยแล้วก็โรงเรียนได้จับมือร่วมกันกับชุมชนเพื่อที่จะจัดกิจกรรมให้เกิดขึ้นกับพื้นที่ชุมชนแห่งนี้ เพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวที่หลากหลายแล้วก็เป็นการส่งเสริมแนวคิดแนวทางให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมชุมชนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในพื้นที่แถบนี้ฉะนั้นพื้นที่แถบนี้จึงมีอะไรมากกว่าที่คิดแม้แต่ในปัจจุบันคนในยุคใหม่สมัยใหม่ก็ยังใช้พื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ในการประกอบพิธีกรรมในการทำบุญตักบาตรในการจัดกิจกรรมร่วมกันในการไปมาหาสู่กัน แม้แต่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะยังเหลือเพียงซากเพียงเท่านี้แต่ก็ยังถือว่าเป็นพื้นที่ที่คงไว้ซึ่งมนตราเป็นพื้นที่ที่คงไว้ซึ่งความขลังความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นส่วนรวมของกลุ่มชุมชนตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันจากนานาสาระท้องถิ่น yasothara ศิริภาประภากร กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยโสธราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ